บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
คุณผู้ชมคะหลายคนที่ไปเที่ยวชะอำนะคะ มักจะคิดว่าร้านอาหารอร่อยๆนั้น คงจะมีแต่ร้านอาหารซีฟู้ดเท่านั้นใช่ไหมคะ วันนี้น้องแป้งโกะจะพาไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่ร้านใหม่ใหม่หมูหันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งไม่ได้มีเมนูอร่อยเฉพาะหมูหันเท่านั้นนะคะ แต่เมนูอื่นๆก็อร่อยและมีไว้คอยบริการเช่นกัน จะน่ารับประทานขนาดไหนตามน้องแป้งโกะไปชมกันได้เลยนะคะ ในช่วง WorldOfFoodBy ภูเขาทองค่ะ
ช่วง WorldOfFoodBy ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่คาร่าด้วยนะคะ ช่วง WorldOfFoodBy ภูเขาทองวันนี้ แป้งโกะก็ตามกลิ่นหอมหอมหอมมากคุณผู้ชมค่ะ ของน้องหมูอุดอุดนะคะ มาอยู่กันที่ร้านนี้เลยใหม่ใหม่หมูหันนั่นเอง เอ๊ะแต่ว่าร้านนี้เขาจะมีแต่หมูหัน หรือว่าจะมีเมนูอื่นๆด้วย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในร้านเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แป้งโกะก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านใหม่ใหม่หมูหันกันแล้วนะคะ คุณสิตางอินประพานนท์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อันดับแรกเลยทำไมต้องชื่อว่าร้านใหม่ใหม่หมูหันคะคุณป้า
พอดีสินค้าเราที่ว่าเราสั่งเข้ามาน่ะ
ค่ะ
ของมันก็เป็นของใหม่
จ้ะ
ๆ ทั้งนั้นน่ะค่ะ ช่วงที่เปิดร้านน่ะว่า
อืม
เออ นึกไปนึกมาก็ เออ เอาใหม่ ๆ แล้วกัน
คะ
เปิดมาประมาณ สิบ กว่าปีอะ แล้วก็เปิดประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม
อืมมีแต่หมูหันหรือเปล่าหรือว่ามีเมนูอื่นๆแนะนำด้วยคะ
มีหลายอย่างนะคะมีปลากะพงโบราณ
ค่ะ
ปลาช่อนโบราณ
อืม ค่ะ
กุ้งมะนาว
โอ้โฮ
อย่างเงี้ย
ค่ะแล้วคุณป้าหยกทำยังไงคะที่ให้ลูกค้าเนี่ยเวลามาทานที่ร้านเราแล้วก็ยังต้องกลับมาทานที่ร้านเราอีกค่ะคุณป้า
ก็เคล็ดลับมันก็ต้องของใหม่ของสดอะนะส่วนใหญ่ป้าก็จะใช้พวกซอสปรุงรส
ค่ะ
คือเราคิดว่าของดีเราชอบ ทำให้คนอื่นกินเขาก็ต้องชอบ
อ๋อถ้าแป้งโกะอยากให้คุณป้าเนี่ยเลือกสักหนึ่งเมนูที่จะทำให้แป้งโกะและคุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยคุณป้าจะเลือกเมนูอะไรดีคะคะ
อย่างเงี้ย เดี๋ยวป้าก็คงต้องทำหมูหันอะนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะตามไปดูขั้นตอนการหมักหมูหันว่าน้ำหมักนั้นเนี่ยจะมีความพิเศษยังไงถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวตามคุณป้ามาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ก่อนที่น้องแป้งโกะจะไปช่วยป้าหยกทำน้ำซอสสำหรับทาบนตัวหมูหันนะคะ คุณลุงกำธรก็เตรียมหมูที่จะไปหั่นเรียบร้อยพอดี น้องแป้งโกะก็เลยขอตัวมาช่วยลุงกำธรยกหมูไปหั่นก่อนค่ะ
ตอนนี้แป้งโกะก็จะช่วยคุณลุงนะคะแบกหมูออก
ไปหันกันด้านนอกมา
เห็นท่าทางน้องแป้งโกะทะมัดทะแมงและสู้งานแบบนี้ สงสัยจะสมัครเป็นพนักงานที่ร้านได้เลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ระหว่างที่ลุงกำธรหั่นหมูอยู่นั้น น้องแป้งโกะก็อาสามาช่วยคุณประโยคทำน้ำซอส ซึ่งประโยคก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้รอแล้วล่ะค่ะ
แป้งโกะแล้วก็คุณป้าหยกเนี่ยโอ้โหเตรียมสูตรพิเศษเรียกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะเลยนะคุณป้าหยกสำหรับขั้นตอนในการทำน้ำซอสหมักหมูของเรามีอะไรบ้างคะคุณป้าขา
สำหรับขั้นตอนในการทำน้ำซอสราดหมูหันนั้น ประโยคจะนำเม็ดพริกไทยและเม็ดผักชีมาปั่นแล้วเทใส่ถังพักไว้ ตามด้วยผงพะโล้และผงสมุนไพรสูตรพิเศษของทางร้าน จากนั้นนำกระเทียมมาปั่นให้ละเอียดกับซอสปรุงรสฝาเขียว สลับกับน้ำตาลปี๊บที่ปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันกับซอสปรุงรสฝาเขียวและซีอิ๊วขาว เทใส่ถังพักไว้ สุดท้ายปั่นน้ำตาลปี๊บให้เป็นเนื้อเดียวกันกับซีอิ๊วขาวตราภูเขาทอง จากนั้นก็สามารถนำไปทาบนตัวหมูหันได้แล้วล่ะค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปให้คุณลุงกำธรกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าวคุณลุงคะหั่นถึงไหนละคะ
น้ำซอสเนี่ยคุณป้าหยกฝากมานะคะ ท้องร้องจอกจอกแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ น่าทานมากหนังกรอบแบบหืม คุณผู้ชมท่านใดที่อยากทราบข้อมูลร้านอาหาร ข้อมูลจานเด็ด รวมไปถึงชมรายการของเราย้อนหลังสามารถชมได้ที่แฟนเพจของ THAITHEPAROS แล้วอย่าลืมเข้าไปกด like and share กันด้วย เพราะว่าทางภูเขาทองเขาเตรียมของรางวัลแจกให้คุณผู้ชมกันถึงบ้านเลยค่ะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมจ๋าอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญ คุณผู้ชมค่ะแล้วหมูหันจานนี้นะขอบอกว่ากลิ่นหอมยั่วยวนขนาดนี้ แป้งโกะไม่รอช้าขอชิมเลยละกันค่ะ ว้าว
ร้านใหม่ๆหมูหันชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เมนูเด็ดของเขาก็คือหมูหัน นอกจากหมูหันที่เป็นเมนูเด็ดของทางร้านแล้วนะครับ ก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ไกลจากชายหาดชะอำและก็ทางเข้าชะอำนะครับขอเชิญท่านผู้ชมนะครับแวะเข้ามาพิสูจน์ความอร่อยได้ที่ร้านใหม่ๆหมูหันครับ
เพราะใช้ทั้งซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ในการทำน้ำซอสสำหรับทาหมูหันให้มีรสชาติอร่อย ทางบริษัท THAITHEPAROS จำกัดมหาชน จึงนำผลิตภัณฑ์หนึ่งชุดใหญ่ ไปมอบเพื่อให้ทางร้านใหม่ๆหมูหัน ทำน้ำซอสสำหรับทาตัวหมูหัน และอาหารตามสั่งอื่นๆ สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว และคุณผู้ชมที่กำลังจะตามไปพิสูจน์ความอร่อยค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่คิดว่ามาเที่ยวชะอำแล้วจะต้องมีแต่เมนูอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดขอบอกว่าร้านใหม่ๆหมูหันเป็นอีกหนึ่งร้านทางเลือกที่แป้งโกะและภูเขาทองรับประกันความอร่อยได้เลย แต่วันนี้ก็หมดเวลาของช่วง WorldOfFoodBy ภูเขาทองกันแล้ว แป้งโกะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อังคารหน้า แต่ตอนนี้กลับไปพบกับพี่คาร่าและช่วงต่อไปของรายการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
คุณผู้ชมคะแหมต้องบอกว่าเป็นร้านหมูหันฉบับแบบโฮมเมดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะคุณป้าหยกทำซอสทาหมูหัน ส่วนคุณลุงกำธรหั่นหมูด้วยตนเอง ให้ความสำคัญกับการปรุงอาหารแบบนี้นะคะ ไม่ชิมไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ไปชะอำครั้งใดอย่าลืมร้านใหม่ๆหมูหันนะคะ รับประกันความอร่อยโดยภูเขาทองค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า